ต่อไปเรามาทำโจทย์กันในเรื่องของการคูณกับการหารกันบ้าง การหารจำนวนเต็ม การคูณจำนวนเต็ม ครั้งที่แล้วเราคุยกันเรื่องของการบวกลบจำนวนเต็มเนาะ โอเค ครั้งนี้จะเป็นการคูณกับหารบ้างครับ การคูณคืออะไร การคูณก็คือ การบวกนั่นแหละ การคูณคือการบวกอย่างหนึ่ง บวกแบบไหน บวกในจำนวนเท่าๆกัน อย่างเช่น 2โจทย์ข้อนี้2คูณ5เท่ากับ2บวกกัน5ตัวครับ ในทางกลับกัน5คูณ2เท่ากับ5บวกกัน2ตัว โอเค สังเกตอะไรไหมครับ ขอโทษเปลี่ยนเครื่องหมาย5บวกกัน2ตัว โอเค สังเกตอะไรไหมเราลองมาบวกกันดูข้างบน คือ2คูณ5เนาะ บวกกันไปเลย2บวก2เป็น4 4บวก4เป็น6 6บวก6เป็น6บวก2เป็น8 8บวก2เป็น10ข้างบนได้10ข้างล่างล่ะ5คูณ2ก็คือ5บวกกัน2ตัว5บวก5ได้เท่าไหร่5 6 7 8 9 10ได้10เห็นอะไรไหมครับ เราจะพบว่า2คูณ5ได้10 5คูณ2ได้10แปลว่า2คูณ5จะเท่ากับ5คูณ2ครับผม2คูณ5เท่ากับ5คูณ2แปลว่าอะไรแปลว่าการคูณมีคุณสมบัติในการสลับตำแหน่งกันระหว่างตัวเลข2ตัว เช่นเดียวกับการบวกที่เราได้ คุยกันไป EP ที่แล้วเนาะการบวกก็มีคุณสมบัติการสลับตำแหน่งสลับที่กันเช่นกัน นี่ไงการบวกสามารถสลับที่ได้ตามที่เราคุยกันไปเมื่อครั้งที่แล้วเนาะ เนี่ยเวลาเราเจอเครื่องหมายลบเราก็ สามารถเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายบวกแบบนี้ แล้วก็สลับตำแหน่งกันได้ เนี่ยมันก็จะให้ จำนวนที่เทียบเท่ากันเลย การคูณก็เช่นกันครับการคูณก็มีคุณสมบัติในการสลับตำแหน่ง ซึ่งจะให้ผลลัพธ์ที่เท่ากัน2คูณ5เท่ากับ5คูณ2เท่ากับ10เท่ากัน ต่อไป ต่อไปการหารนะครับ การหารนิยามมันก็คือการแบ่งในสัดส่วนที่เท่าเท่ากัน อย่างเช่น 15 หาร 3 ก็คือ 15 แบ่งให้เท่าเท่ากัน 3 ส่วนก็คือ มันจะเท่ากับ 5 บวก 5 บวก 5 ใช่ไหม3 ส่วนบวกกันได้ 15 พอดีเนาะ โอเค วิธีการจำง่ายๆครับผมสำหรับการหารก็คือเราใช้สูตรคูณการท่องสูตรคูณช่วย สมมุติว่า เอา 5 คูณ 3 เราก็จะต้องท่องสูตรคูณแม่ 5 เนาะหรือไม่ก็แม่ 3 อย่างใดหนึ่งได้หมดเลย5คูณ3ก็ท่องไป สมมุติท่องแม่ 5 5 1 5 5 2 10 5 3 15โอเค จะได้คำตอบนี้ ส่วน3คูณ5ก็ท่องสูตรคูณลองท่องดู 3 1 3 3 2 6 3 3 9 3 4 12 3 5 15 เท่ากันเพราะว่าการคูณมีคุณสมบัติในการสลับที่เนาะ ส่วนการหารเนี่ย การหารมันก็คือการคูณนี่แหละ แต่ว่า มันจะหาตัวร่วม 5 หาร 15 จะเท่ากับ 3 5 จะเป็นตัวตั้งเนาะ3จะเป็นตัวหาร มันจะไม่ได้เท่ากับ 3 หาร 5 ตัวนี้จะไม่มีคุณสมบัติอยู่ในการหารนะครับ จะอยู่ในการคูณกับการบวกเท่านั้น การหารจะใช้การสลับที่แบบนี้ไม่ได้ วิธีหารเราจะต้องเอาตัวข้างหน้าเป็นตัวตั้งเสมอ แล้วก็หารด้วยตัวหาร ข้างหลัง นะครับผม เราก็จะท่องแม่สูตรคูณแม่ที่อยู่ข้างหลังนะครับสมมติ 15 หาร 3 ก็คิดไปเลยว่า 3 คูณอะไรได้ 15 ท่องแม่ 3 ครับ 3 1 3 3 2 6 3 3 9 3 4 12 3 5 15 เพราะฉะนั้น 15 หาร 3 ก็เท่ากับ 5 นั่นเองนะครับ ต่อไป 13 คูณ 16 13 คูณ 16 วิธีคูณจำนวนตั้งแต่ 2 ตำแหน่งขึ้นไปให้เราคูณทีละตัวนะครับ ก็คือกระจายเลขคูณไปทีละตัว 6 คูณ 3 แล้วก็ 6 คูณ 10 ไปก่อน เสร็จแล้วก็บวกตามด้วย 1 คูณ 3 1 คูณ 3 แล้วก็ 1 คูณ 10ข้างหน้า เลข 1 ข้างหน้าเลข 3 มันจะเป็นหน่วยของหลัก 10 เนาะก็เลยเรียกเลข 1 ว่า 10โอเค ต่อไป 3 เอา6คูณ3เท่าไหร่6คูณ3ได้ 18 18ทด 1 ตรงนี้ 18ทด 1 6คูณ1ได้ 6ทด1เป็น 7โอเค แล้วก็บวกอีก1คูณ3ได้1คูณ3ได้ 3 1คูณ3ได้ 3 1คูณ3ได้ 3โอเค คูณ3ได้3 1คูณ10ได้10รวมเป็น13เนาะบวกกันได้10 8บวก3ได้11 11ทด1ปึ๊บ7บวก1ได้8ทด1เป็น9ได้91โอเค คำตอบคือ91โอเคต่อไป18หารลบ3คราวนี้มีเรื่องของจำนวนเต็มลบเข้ามาเกี่ยวข้องแล้ววิธีคูณหารจำนวนเต็มลบจำ concept ง่ายๆตามนี้เลย คูณหารคูณหรือหาร จำนวนเต็ม ลบ สูตรก็คือ ลบ เจอ ลบ ลบเจอฟังนะ ลบเจอ ลบเจอ ลบ ได้บวก ลบเจอลบได้บวก ลบเจอ บวก ได้ลบ อันนี้จำแค่นี้ ลบเจอลบได้บวก ลบเจอบวกได้ลบ concept นี้ใช้ได้กับการคูณและการหารเลย ได้ทั้ง คูณและหาร นะครับ มาเจอตัวนี้ ดูสัญลักษณ์ก่อนอันดับแรกสัญลักษณ์ข้างหน้าเป็น บวก ข้างหลังเป็นลบ หารกันมันก็จะต้องได้คำตอบเป็นแน่ๆเลยคือเป็น ลบนะครับเพราะว่าบวกเจอลบเนาะบวกเจอลบได้ลบ ต่อไปการหารเราก็หารจำนวนปกติเลยเหมือนที่เราเคยหารกัน เป็นตัวเลข ข้างหลังเนาะ8คูณอะไรได้10 3คูณอะไรได้18 3พอไม่3 3 1 3 3 3 6 3 3 9 3 4 12 3 5 15 3 6 18เราก็รู้ว่า3คูณ6ได้18เราก็ใส่ ข้างหลังเลขลบตรงนี้นะครับ ข้อต่อไป ลบ4คูณ3ได้เท่าไหร่ ตามสูตรที่เราท่องกันมา นิยามกฎของการคูณลบเจอบวกเป็น ลบนะครับผม โอเคลบ4คูณลบ3แล้วก็ลบเจอบวกก็ตั้งลบไปตรงนี้ก่อนปุ๊บต่อไป4คูณ3ธรรมดา4คูณ3 4 1 4 4 2 8 4 3 12ก็ได้เท่ากับลบ12หรือจะท่องแม่3ก็ได้นะการคูณ3 1 3 3 2 6 3 3 9 3 4 12ก็จะได้เท่ากับ12เหมือนกัน ได้เท่ากันนะครับ ต่อไป ลบ14หาร2ได้เท่าไหร่ ตามนิยามเราที่เราท่องไปลบเจอบวกเป็น ลบนะครับผมลบเจอบวกเป็นลบ ต่อไป14หาร2ท่องแม่2ครับท่องตัวข้างหลัง2 1 2 2 2 6 2 2 1 2 2 2 4 2 3 6 2 4 8 2 5 10 2 6 12 2 7 14ก็ได้เท่ากับลบ7ประมาณนี้ครับผม ข้อต่อไป9คูณลบ4ตามนิยามที่เราท่องกันบวกเจอลบได้เป็นลบนะครับผมโอเคต่อไปก็คูณตัวเลข9คูณ4ได้เท่าไหร่ท่องแม่9 9 1 9 9 2 18 9 3 27 9 4 36ก็เติม36ลงไปหลังลบ ต่อไป ลบ20หารลบ5คราวนี้มาเจอลบเจอลบครับผมลบกับลบเจอกันเจ้ากันกลายเป็นบวกนะครับผมทีนี้คูณเฉพาะตัวเลข5หารเฉพาะตัวเลข20หาร5ได้เป็น5คูณอะไรได้20 5 1 5 5 2 10 5 3 15 5 4 20นะครับก็ได้เป็นบวก4โอเคต่อไป ลบ8คูณลบ2ลบเจอลบได้เป็นบวกนะครับใส่ตัวเลขครับใส่เครื่องหมายเข้าไปก่อนแล้วก็คูณตัวเลข8คูณ2 8 1 8 8 2 16นะครับก็ท้ายคำตอบคือ16ไปโอ้ข้อนี้ เหมือนเดิมเนาะเราเจอบวกเจอลบ ลบเจอบวกได้ลบเราตามไปก่อนลบ ทีนี้จำนวนเต็มหารกัน12คูณอะไรได้30ก็ท่องไป12 12 12 2 24 12 3 36 2 4 48 12 5 6 10อุ้ยมันไม่มีตัวไหนที่มันหารได้30เลยอ่ะ เอ๊ะมันหาร30ไม่มีตัวไหนที่12คูณอะไรได้30เลยทำไงดี เราจะเข้า สู่นิยามของเศษส่วนครับผม เศษส่วนคืออะไร เศษส่วนสมมุติว่าเรามีเค้กหนึ่งก้อน วาดเค้กก่อน นี่คือก้อนเค้กครับผม เอาใหม่เป็นวงกลมเดี๋ยวก้อนเค้กนี่คือก้อนเค้ก เรากินเค้กไปส่วนหนึ่ง โอ้ยไม่ สมมติเรากินก้อนเค้กนี่คือเค้กเรากินเค้กไปส่วนหนึ่งปุ๊บหายไป เราจะมองว่าก้อนเค้ก หนึ่งก้อนเค้กเนี่ยเป็นก้อนเค้กหนึ่งก้อนอยู่ไหม ไม่เนาะเพราะว่ามันจำนวนมันไม่เท่ากันอ่ะมันปริมาณมันขาดหายไปมันรู้ไม่เต็มอ่ะเราจะรู้สึกว่ามัน ไม่น่าจะเป็นก้อนหนึ่งอ่ะถ้าสมมุติเราไป ถ้าสมมติว่ามีคนให้เค้กเราก็บอกว่าจะให้ เค้กกับทุกคน1ก้อน แล้วเราปรากฏว่าเราไปเจอ เราได้เค้กที่ไม่เต็มก้อนขึ้นมาเนี่ยเราจะรู้สึกยังไงรู้สึกว่ามันไม่ใช่ก้อนหนึ่งอ่ะไม่ใช่หนึ่งแน่นอนอ่ะมันไม่ใช่ไม่เท่ากับ1ก้อนเพราะฉะนั้นการมีเศษส่วนก็จะเข้ามาตอบโจทย์ตรงนี้ครับเพื่อที่จะให้การคำนวณเราลึกซึ้งยิ่งขึ้นไปอีก นะฮะ ซึ่งตรงเนี้ย ถ้าสมมติเรามีเค้ก1ก้อนเราสามารถแบ่ง เป็นสัดส่วนได้ เช่น นี่เค้ก1ก้อนเราจะแบ่งให้เท่าๆกัน เศษส่วนก็คือการหารอย่างหนึ่ง การหารก็คือการแบ่งให้ได้จำนวนเท่าๆกันเนาะ สมมุติว่าเราจะแบ่งให้เป็น4ส่วนเท่ากันเราก็จะแบ่งยังไงแบ่งอย่างนี้ปุ๊บแบ่งอย่างนี้ปุ๊บมันก็จะได้ชิ้นที่เท่ากัน พอรู้สึกว่า ชิ้นนี้มันขาดไปส่วนหนึ่งปุ๊บ ชิ้นนี้มันขาดไปส่วนหนึ่ง แปลว่าตัวนี้มันจะไม่เต็มชิ้นเนาะมันหายไปส่วนหนึ่งก็คือ1หายไป1ส่วน1ส่วนในเท่าไหร่จากเดิมมันมี4เนาะมันหายไป1ส่วนก็คือมันหายไป1ส่วน4เนี่ยนิยามของเศษส่วนมันจะประมาณนี้คือตั้ง ชิ้นที่ขาดหายไป ส่วนด้วยจำนวนที่เคยมีก็คือจำนวนเต็มครับผม อันนี้ขาดไป1ส่วนขาดไป1ส่วนจากเดิมที่เต็มก็คือ4ก็คือ ขาดไปเท่ากับ1ส่วน4ส่วนนะครับ อันนี้คือนิยามของเศษส่วน แล้วมันเกี่ยวข้องกับข้อนี้ยังไง ข้อนี้ จำเป็นที่จะต้อง หาให้ได้ก่อนว่าตัวไหนที่มันแบ่งแล้ว มันลงตัว กับส่วน ไหนที่เป็นเศษที่แบบมันไม่เต็ม เราต้องแยกตรงนี้ให้ได้ก่อน นั่นคือการหาตัวร่วมเรามาดูตัวอย่างง่ายๆอีกตัวอย่างหนึ่ง เอาเป็น6 6หาร เอาเป็น12หาร อะไรดีนะ เอาใหม่ไม่เอา35 38เป็นแบบนี้โอเคสมมติเค้กเหมือนเดิม เค้กรูปสามเหลี่ยม เราจะแบ่งเค้กตัวนี้ยังไงให้เท่ากัน วิธีการแบ่งสมมติเราแบ่งเป็นสี่เหลี่ยมก็จะแบ่งอย่างนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บโอเคตรงส่วนเนี้ยมันเท่ากัน มันแบ่งสามารถแบ่งให้กันแต่จะมีอีกส่วนหนึ่งที่ ไม่มัน รู้สึกว่าบางอย่างมันขาดหายไปเป็นส่วนเกินในชีวิตเธอที่เธอไม่ต้องการ นะครับ เราจะทำไงกับตัวนี้ เราก็ไม่ต้องทำไงก็ปล่อยมันไปอย่างนั้นแล้วก็แบ่งกันกิน แค่4คน นี่แหละคือ การทำโจทย์ข้อนี้ก็จะใช้หลักการนี้ เราต้องหาส่วนที่สามารถแบ่งปุ๊บแล้วหารกันลงตัว แบ่งแล้วหารกันลงตัว หารลงตัวก็คือแบ่งให้เท่ากันได้ แล้วก็พอหารลงตัวปุ๊บมันก็จะเหลือเศษเกินขึ้นมาส่วนหนึ่งตัวนี้เราก็ติดมันไว้ไม่ต้องไปทำอะไรมันปล่อยมันไว้อย่างนั้น วิธีการจะหาส่วนที่มันลงตัว ส่วนที่หารลงตัวได้เราจำเป็นที่ต้อง แยกส่วนออกมา สมมุติเราได้ก้อนเค้กก้อนเนาะเราก็แยกส่วนที่มันดูจะแบ่งให้เท่ากันได้ก่อนก็คือสี่เหลี่ยมก้อนนี้มันดูจะแบ่งกันได้ปุ๊บส่วนที่จะแบ่งกันไม่ได้ก็แยกออกมาเนี่ยเราต้องแยกออกมาก่อนโจทย์ข้อนี้ก็เช่นกันครับ30 หาร12ก็คือเราต้องแยกออกมาก่อนแยก30ออกมาให้ได้30อะไรคูณกันได้30บ้างเราลองท่องสูตรคูณดู พี่ท่องได้แม่6 6 1 6 6 2 12 6 3 18 6 4 24 6 5 30คูณ5 10 10เราต้องแม่นในสูตรคูณนิดหนึ่งเราจะทำโจทย์ข้อนี้ได้ไวนะครับ6คูณ5ได้30มาโอเคต่อไป12 12อะไรคูณกันได้12บ้างพี่ท่องได้6คูณ2ครับ6คูณ2ได้12ทีนี้ เราจะเจอ ว่า6คูณ5เท่ากับ30เนาะ30หาร12จะเท่ากับ6คูณ5หารด้วย6คูณ2ที่เราแยกมา เราเห็น บางอย่างตัวร่วมบางอย่างแล้ว ทีนี้ให้เรา หารจำนวนเท่าที่เราจะหารได้ พี่จับได้ละเลข6สามารถหารด้วยกันได้ ลงตัวพี่ก็หาร6ก่อน6คูณอะไรได้6 6คูณ1ได้6พี่ก็จะ หารกันได้เท่ากับ1ตัดนี้แล้วก็เท่ากับ1 1คูณอะไรก็ได้1อยู่แล้วเนาะก็ไม่ต้องไปสนใจต่อไป5หาร2 5หาร2ไม่ได้ก็2คูณอะไรได้5เราไม่รู้นะว่า จะท่องแม่2ยังไงให้ได้5 2 1 2 2 2 4 2 3 6มันไม่ได้เท่ากับ5เพราะงั้นเราก็จะติดไว้เป็นเศษส่วนแบบนี้ ทีนี้1ที่เราหารกันเรียบร้อยแล้วเราก็มาคูณ5ส่วน2อีกทีหนึ่ง ตามนิยามคือ1คูณอะไรได้ก็เท่ากับ1เนาะเพราะฉะนั้น1คูณ5ส่วน2ก็เท่ากับ5ส่วน2คำตอบที่ได้ของข้อนี้ก็คือ5ส่วน2นั่นเอง เดี๋ยวเราไป ทบทวนกันทีในเรื่องของการหาร ในเรื่องของเศษส่วนนะ อันนี้ติดไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยมาสอนกันอีกที ในเรื่องเศษส่วนเนี่ยเรามาทวน สูตรกันก่อน นิยามก็คือ การบวกลบเนาะการบวกเนี่ยคุณสมบัติก็คือมันจะสามารถสลับที่ระหว่าง ตัวเลขทั้งสองด้านได้เช่น อ๋อ ไม่มีพื้นที่ละ ตรงนี้แล้วกัน เช่น3บวก2จะเท่ากับ2บวก3เนาะบวกกันก็ได้5เท่ากัน แต่การลบมันไม่สามารถสลับที่ได้อย่างเช่น3ลบ2กับ2ลบ3มันจะไม่เท่ากัน3ลบ2ได้เท่ากับ1 2ลบ3ได้กับลบ1มันจะไม่เท่ากันเพราะงั้นการลบใช้คุณสมบัติการสลับที่ไม่ได้เนาะ การสลับที่ใช้ได้เท่ากับการบวก ส่วนการคูณสมมุติ2คูณ3คูณ2กับ2คูณ3อ่ะ3 1 3 3 2 6แล้วก็ท่องต่อไป2คูณ3เท่าไหร่2 1 2 2 2 6 2 2 1 2 2 2 4 2 3 6ได้เท่ากันปุ๊บแต่ว่าการคูณก็มีคุณสมบัติการสลับตำแหน่งได้นะครับ3คูณ2เท่ากับ2คูณ3การหารบ้างล่ะ การหาร3หาร2เอาอย่างนี้ดีกว่า เอาเป็น6หาร2กับ2หาร6 6หาร2ก็คือ2คูณอะไรได้6เนาะก็ท่องไปท่องแม่2 2 1 2 2 2 4 2 3 6ได้3เนาะต่อไป2หาร6จะเท่ากับ6คูณอะไรได้2เนาะ6 1 6 6 2 12เอ้ามันเกินแล้วไม่มีตัวไหนที่หารไม่มีอะไรที่6คูณแล้วได้2เพราะฉะนั้นมันก็เลยไม่สามารถเท่ากับ3ไม่เท่ากันมันก็เลยไม่เท่ากัน2ตัวนี้ ไม่สามารถใช้ คุณสมบัติการสลับที่ในการหารได้เนาะ ก็เลยสรุปได้ว่าการสลับที่เนี่ย สามารถใช้ได้เฉพาะการบวกและการคูณเท่านั้นนะครับผมที่มีคุณสมบัติการสลับที่ ไป การเทคนิคการคูณหารจำนวนเต็มก็ตามที่เราท่องไปเนาะ ลบเจอลบได้บวก บวกเจอลบหรือลบเจอบวกได้ลบนะครับผมส่วนบวกเจอบวกก็ได้บวกอยู่แล้วอันนี้เราเข้าใจกันนะ ไม่มีปัญหาประมาณนี้ครับสรุปสูตร